อาหารบ้านบ้านแนวกินบ้านบ้าน ป่นจิโปมจ้ะพี่น้อง ตำแจ่ว ทอดไส้กรอก ต้มบักเขือน้อย ลวกบักถั่วต้มบักถั่ว ต้มใส่กันเลยกับบักเขือ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวก่อน <laughs> นึ่งข้าวทีหลังพี่น้อง นึ่งข้าวทีหลังเฮ็ดกับข้าวก่อนเฮ็ดกับข้าวไว้ก่อน นึ่งข้าวจ้า